ท้อว่ะ
กามแข็งแล้วเพื่อนเอ้ย กามไม่ไหวแล้ว
เอาไอ้เย็นแม่เอาโอเคออกได้
เหนื่อยอ่ะตอนนี้เหนื่อยอ่ะ
หยุดค่ะหยุดหยุดค่ะ
เดี๋ยวกินเพื่อนแล้วไปทอดไปให้
เฮ้ยหีหีเจอหีเจอหีเจอหี
ว่าไงคะ
นายด้วย
เจอหีเจอหี
ขอนั่งด้วยนะ
หี
ไงเอาอีกแล้ว
คะ
เจอหีเจอหีเจอหีอุ้ยหีสัตว์น้ำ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 
นั่นผีเว้ยนั่นผี เจ้าผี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  ผีผี นั่นนะ
อุ้ยหีสัตว์น้ำแฉะแฉะแฉะอุ้ยแฉะแฉะแฉะ
โอ้ my god อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
ตายแล้ว
อุ้ยหีแฉะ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 
อะไรเนี่ย
โอ้ my god
อะไรช็อตวะ รั่วไอ้เหี้ยตัวเหี้ยช็อต เมื่อกี้มึงต้องอยู่กูเจอหี
เรียกช็อต
เนี่ยกูเจอหีเนี่ยมึงดูหีนะเนี่ยหีโคตรขาวหีขาวเนี่ย ไหนวะเนี่ยหีเนี่ยกูเจอหี
โอ้ my god
ขาวจริงไอ้ยังขาวปัวเลยเฮ้ยแมวน้ำ
สวัสดีค่ะ
แมวน้ำ
มึงตีหนึ่งมึงไม่นอนเองไอ้สัตว์
อ้าวเดี๋ยวนะนี่ตี 3แล้วเหรอ
ตีหนึ่งครับตีหนึ่ง
โอ้ my god
เขาอยู่ญี่ปุ่นมาเลยตีต่างเขาอยู่ญี่ปุ่น
อุ้ย แมวน้ำผมเจอหีไปดูเอา
โอ้ my god ตี 3แล้วยังไม่ได้นอน
นานนานนานเรียบร้อยเป็ดกูไปแล้วเป็ดกูโดนสิงแล้วเป็ดกูโดนสิง
ไหนหีไหนหีไหนหี
อันนี้
หี
อดีตเจ้าของร้านปะคะ
ไหนหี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 
ส่องหีส่องหีกูก็ได้หีกูก็ได้
ไหนหีไหนหี
มา
หีก็ได้หีก็ได้หี
เอาถามเฉย
ก็ดีหีเอาหีหาย
อ๋อโทษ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 
กระเด้า
หี
โทษ
ไหนหี
คู่เนี่ย
หาย
ไหนหี
ถามไม่ได้
เหี้ยเกิด
ไหนหี
หี
มาเพื่อกระเด้า
หลอกเหรอ
ถาม
หาย
หลอกเห
คู่
ไม่ได้
รอหลอกเหรอไหนหี
ถามได
ด่า
หีหายหีหาย
้
ไหนหีไหนหีไหนหี
พี่ดูจานน่าจะลงหรอ
พี่มีแฟนยังคะ
ฮะแฟนอะไร
เป็ดกูเป็นอะไรอ่ะ
มีแฟนยัง
ในเกมเหรอ
กุ๊ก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 เลย
ชีวิตจริงก็ได้ค่ะ
ไม่มีครับ
เป็ดกูเสียงขาด
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เป็นเดี๋ยว
แล้วอะ
หี
นี้การ
สนใจ
หาย
เป็นแฟนเนื้อสองใบเลยนะ
หีหาย
สนใจ
แต่ว่า
หี
ไหมคะ
ใน
อะไร
หาย
เกมมัน
สนใจอะไร
หีหาย
เอ้ยเพื่อนมาทำไม
สนใจบอกหนู
หีหาย
ตอนนี้เนื้อหมดแล้วเพื่อน
ไหมคะ
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
ว่า
เจ้าของร้าน หีหายหีหาย
ว่า อะไรว่า
หายหาย
หีหายเจอหีไหม
ไอ้เหี้ยอยู่แป๊บเดียวแม่งเป็นไรกันหมดเนี่ยไอ้เหี้ยปวดหัว
ไปเอาเนื้อ
เจอหีไหม
ว่ะเจอเงี้ย
เจ้าของร้านเจอหีไหมหีหายหีหายอ้า
ไม่เจอครับ เฮ้ยเป็นอะไร
หีหาย
น่านี่ไงโล่ง
หีหายเจอหีไหมหีหาย
สงเชิญนะ
เดี๋ยว
เจอครับ
ค่ะมีใส่หน้าร้านโปรเกนไปไหนบอกเลย
เฮ้ยไม่รอบนี้มานี่ดีกว่ารอบ ไม่พอ
เอ้า หนูโดนอะไรหรือเปล่า
เจ้าของร้านอยู่นั่นไง
หนูโดนอะไรหรือเปล่าห
หีหาย
มีใครอยากออก
หีหาย
นูลองออกเข้าใหม่ไหมหนูลองออกเข้าใหม่
เยี่ยมไหมคะ
อยู่ไหน หีอยู่ไหน หีหาย
หนูลองออกเข้าใหม่
หีหาย
นี่ไงพี่มันกินหมดแล้วกินกันหมดแล้ว
หีหายหีหายหีหาย
เอ้า โดนอีกคนแล้วเหรอ
หายโอ้เจ็บเลยโอ้
อย่าดีอย่าดีอุ้ยน้อยน้อยน้อย
เศร้าเลย
น้อยน้อยน้อยอย่าดี
เป็ด
เดินเดินไปเจอตี
ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดินไปเจอหีใส่คนชื่อบักเกียวนั่นแหละ
งั้น
เดินไปเจอหีเจอหี
งั้นเราเข้าใหม่ดิ
ไหนไหน
เจอหี
เฮ้ย
ไหนคนไหน
คนนู้นน่ะเขาเป็นเจ้าของร้านเดินไปดิ
ไหน
เสื้อขาวเสื้อขาวหัว
อ๋อ
ไหนวะ
ขาวเดินไปเจอหีเจอหีเจอหีใส่แล้ว
แต่ได้ยินใช่ป่ะแต่ได้ยินเสียงพี่ใช่ป่ะ
ไม่นั่งโต๊ะอยู่นั่งโต๊ะอยู่นั่งโต๊ะอยู่
อ๋อพูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้ว
เอาไว้ไหม
โอ้ยกูไม่ใช่คนดังนะคะที่จะทักมาได้
เจอหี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 แล้วเจอหีแล้ว เจอ
เออ
เจออะไร
หีแล้ว เจอหีไงเจอหีเจอหีอ่ะเจอหี
เออดีดีดีเจอเจอเจอดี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 
ไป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 
พี่รู้ป่ะอันนั้นคนอยากจุดพักใจนั่นน่ะ
ไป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 แฉะไปแฉะไปแฉะไปแฉะด้วยกันไปแฉะ
ที่เคยเล่น เคยเล่นตอนนั้นอ่ะ
ไปไปวะ
ฮัลโหลฮัลโหลอันนี้
เจ้าของร้านเนื้อเน่าอ่ะเจ้าของร้าน่เนื้อเน่าอ่ะ
พูดอะไรเย
เหี้ย
เรือแม่งเป็ดไม่
หรอ
เจ้าของร้านเนื้อเน่าอ่ะ
อย่างรั่วเลย
แล้วเขาคุยกับกูหรอ
ฮะอะไรนะ
เอา หยี
นี่ไง
เนื้อเน่าอ่ะครับ
เหี้ย
เนี่ยกูพูดกัน
เนื้อเน่าอ่ะ
นะดีใจมากเลย
คืออะไรเนี่ยเน่าอะไร
โอ้
โอ้ยเจ้าของ
เน่าอ่ะ
อุ้ยเหี้ยนี่มันเนื้อชั้นดี
ร้านแล้วลาออกแล้วออกแล้วปวดหัวปวดหัว
อู้
ไม่รู้
เจ้าของร้านลาออก
เจ้าของ เจ้าของร้าน
อ๋อมึงต้องวน
มีคนม่อยอยู่ในหมูเจ้าของร้านมีคนม่อยอยู่ในหมูมาเช็คด่วนเลย
มีคนรวยเหี้ยแล้ว
<laughs>
Oh my god น่ากลัวมาก
โอ้เจ้าของร้านลาออกโคตรแย่เลย
โอ้ยใจเย็นนะคะยังไม่แบบไหน
เป็ด เป็ดไม่ไหวแล้ว
เป็ดกูเมทัลละ
เจ้าของร้าน
เป็ดไม่เกี่ยวกัน
เจ้าของร้านครับ
คนไม่ใช่เหรอ
เส้นหม่อยคุณมาอยู่บนหมูอะเจ้าของร้านเส้นหม่อยคุณ
เป็ดกูกลายเป็นนักร้องเมทัลละ
ตอนแรกมีสามคนไม่ใช่เหรอคุยกับคนเดียวได้ไง
น่ะ เส้นหม่อยเจ้าของร้านอยู่
อ๋ออีก
ด่าไอ้เหี้ย
บนหมูอะ
คนไปนอนแล้ว
เส้นหม่อยเจ้าของร้านอยู่ในหมูเนี่ย
เจ้าของร้านจะเป็นหมู
เนี่ยติดฟันผมด้วยเนี่ยผมเคี้ยวไปติด
ไม่ใช่แม่
ทำไม
ฟันเนี่ยคนหม่อยคนน่ะติดฟันน่ะ
ใจหมดเหรอคะ
ไม่ใช่นี่แม่ครัวเหรอ
เจ้าของร้านจีบสาวอยู่เจ้าของร้านจีบสาวอยู่
ไม่ใช่ของแม่ครัวเหรอ
โอ้ยทำไมร้านอุบาท
ใจเย็น
ของแม่ครัวรับป่ะ
ขนาดนี้วะ
เฮ้ย
โอ้โหเจ้าของร้านมันลาออกไปแล้วมันอยู่หน้าร้านอ่ะ มันไปนั่งเครียดอ่ะมันไปแดกโซดาแล้วอ่ะ
อ้าวกลายเป็นร้านกูแล้วกลายเป็นร้านกูแล้ว
ร้าน
ไอตัวนี้แดกน้ำเปลืองเดี๋ยวกูไล่ออกแม่งเลยแดกน้ำเปลืองไอ้เหี้ยไดโว่มึงจะอูดเลยเนี่ยมึงไปได้เลยใช่ไหมอูดเนี่ยกูเห็นมึงนั่งแดกเป็นชั่วโมงแล้ว กูเล่นตั้งแต่เที่ยงคืนกูเห็นมึงนั่งแดกเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
อุ้ยนะคะ ตัวใหญ่มาก
เฮ้ย
อุ้ยอู้อู้อู้ บุกเริ่มเลย
ตัวใหญ่มาก
อันนี้ขอให้ออกจากร้านนะครับแดกน้ำเยอะนะครับตัวบวมเลยเนี่ย
เอาพี่ยังไม่ได้แดกเลย
ออกจากร้านนะครับ
ไม่ชอบพี่ผมไม่ชอบนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาไม่ฟ้องนะ
เขาขาใหญ่เขาขาใหญ่ผมอยู่เฉยๆดีกว่าเขาขาใหญ่
ใช่นั่นไงมาแดกแล้วอ่ะ
กินไปแล้ว โอ้ my god
โอ้โหแม่งโคตรดังเลย
อืมโอ้โห
มันมาทำยังไงวะข้างในอ่ะ
แถวน่ากลัวมาก
ที่โคตรดังเลย
เหี้ยเนี่ย
ถ้ามึงไม่มากูจับใครมึงจับกูก็ถูกเหรอมึงไม่มากูจับมึงเซ็นดอกแน่
เหี้ยเลย
โอ้ my god น่ากลัวมาก
ไม่ได้
เป็ดโดนแมวน้ำแดก
มานี่ เจ้าของร้านมานี่ด่วนเลยครับเจ้าของร้าน
แมวน้ำตอกเป็ด
เรื่อง มานี่ด่วนเลย มานี่ด่วนเลยครับ
My god แมวน้ำโดนเป็ด
ตามมาตามมา
ไม่แมวน้ำตอกเป็ด
มามาเร็วเจ้าของร้าน
โอ้ my god
นี่นี่มาดูมาดู
ออกแล้ว
มาดูหมูคุณมาดูหมูคุณเนี่ย หมูคุณมีเส้นหมอยของคุณติดอยู่เนี่ยคุณเอาออกเลยเนี่ยคุณจะกินข้าวจานยังไงฮะ ผมกินไปมันติดฟันเนี่ย
เอ้ยแมวน้ำแดกโอ้โอ้ในนี้มืดจังเลย
ผมกินไปมันติดฟันผมเนี่ยคุณจะกินยังไงฮะ
โอ้
ลาออกแล้วผมลาออกแล้วผมลาออกแล้วไม่ไหว
โอเคเดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวผมไปเองมาเดี๋ยวผมไปเอง
เอาเลยเอาเลยเต็มที่เต็มที่
โอ้ยทำออกไป
กูกลายเป็นเจ้าของร้านแล้ว
มีหนูมีหนู
นี่สกปรกไอ้เหี้ยร้านสกปรกไอ้เหี้ยร้านสกปรกไอ้เหี้ยร้านสกปรก
ไม่นี่หนูสะอาดหนูสะอาดหนูพ่อครัวหนูพ่อครัวเว้ย
อ๋อครอบครัว
หนูแล่เนื้อ
ลัททุยลัททุยงางาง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 
โอ้แล้วก็
พอผมจะเลิกแหกปากแล้วเพื่อนผมนอนแล้วผมจะเลิกแหกปากแล้วพอ
ไม่ฉันรู้ว่านายแหกนายเจ็บคอใช่ไหม
ไม่ครับผมไปได้เรื่อยๆครับ ผมนี่ใช้ยาอะไรรู้ไหมคุณ คุณรู้จักฉายาผมเปล่า เอ้า หายไปแล้ว
น้ำเย็นขวดหนึ่งเอาไป
น้ำเย็น
ไม่ต้องการ
What the fuck?
โอ้ my god อะไรครับเนี่ย
น้ำวางไว้หน้านายไม่เอา
เสี่ยวนะครับเนี่ย
น่ากลัวที่ไหน
เสี่ยวนะครับ
โอ้ my god
เทสดีเลยโอ้เป็ดเทสดีโอ้ไม่นะ
ขนลุก
เทสดีแล้วก็เทสยา เจ้าของร้าน
ยาเลย
เจ้าของร้านเจ้าของร้านเจ้าของร้านมีคนตีกันเจ้าของร้านเจ้าของร้านมีคนตีกัน
เป็นแล้วคน
ตีติดต่อเร็วเจ้าของร้านมีคนตีกันด้าน
เอาไม่คุณเลย
เหี้ยอยู่ไหนกัน
เอาเนื้อ
ไอ้เชี่ยไงรอบ10มาวะ
หยุดนี่มันเจ้าหน้าที่หี
อ๋อ
ฮะ
What
What the fuck ใครพูดเลยวะ
อะไรเนี่ย
ฮะ
เจ้าหน้าที่อะไรนะ
ฮะ ฮะ
เจ้าหน้าที่ไม่น่ากลัวจัดเจ้าหน้าที่อะไรเฮ้ยกล้วยทอดของกู
ผมเป็นเจ้าของร้านแล้วบอกเลย ใครแดกไม่จ่ายโดนกูตอกแน่เสียบสดๆเลยอ่ะตอกสดๆเสียบสดๆเลยอ่ะ
จ่ายแล้ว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 ใช้ปากจ่าย
โดนกูตอกแน่กูรู้เปล่าอ่ะ
มีบัตรกินฟรีครับพี่
เฮ้ยใครเป็นมาจับวะ ใครเป็นมาจับผมวะ ใครเป็นมาจับป้าจะจับเลยผมก็แค่เป็นตัวตาดำๆตัวหนึ่งตัวเหลืองด้วยฟันก็เหลืองอย่ามาจับผมเลย
เป็นเลย
อย่ามาจับผมเลย เชิญครับกินกันตามสบายเลยครับ ไม่จ่ายกูตอกแค่นั้นแหละ ไม่จ่ายกูตอก
น้องคุณอ่ะ
โอ้โดนตอกสุดเลย
โดนแน่โดนแน่
ไม่โดนตอกสดเลยอ่ะเมื่อกี้ผมฟังแป๊บเดียวเอง
ขอเชิญพยูนลงทะเลด้วยครับขอเชิญพยูนลงทะเลด้วยครับ
ลงทะเล ทะเลไม่มีเพื่อนทะเลตอนเนี้ย
ไม่เอาไม่เอา
ผมจะเรียกพยูนคุณจะมีปัญหาอะไรกับผมอ่ะคุณจะมีปัญหาอะไรกับผมอ่ะผมเรียกพยูนอ่ะคุณจะมีปัญหาอะไรกับผม
เอ้ยน้ำมันดามเลยนะเว้ยคุณนายโอ้โห
อะไรครับเนี่ย
ดูหลังเขาสิเห็นเปล่าดูหลังเขาอ่ะ
โอ้โหมาเดี๋ยวกูเปิดร้านใหม่แล้วมาเย็ดตูดฟรีมากูเปิดร้านแล้วอะเย็ดตูดฟรีอะเชิญนะ
โอ้ดูนั่นดิโอ้เป็น
เขาเล่นของหนึ่งเลยน่ากลัวมากเลย
เฮ้ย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 